สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับกับผมชาติ HYPER PIXEL วันนี้เรากลับมากับอีกหนึ่งอุปกรณ์การถ่ายภาพที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ใครที่กำลังจะเริ่มทำการอยากจะมองหามุมมองในการถ่ายภาพแปลกๆ ใหม่ๆ แรงบันดาลใจใหม่ๆ อยากทดสอบความท้าทาย แล้วก็ถ่ายภาพในสิ่งที่มันยากขึ้นมาอีก step หนึ่งวันนี้ผมมีตัวช่วยนะครับ รับรองว่าตัวนี้ยากสะใจแน่นอน และนี่นะครับก็คือเจ้าตัวเลนส์ macro ซึ่งเรียกได้ว่าเป็น super macro นะครับจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า AstrHori ครับ ตัวนี้เป็น 25 มิลลิเมตร f 2.8 Ultra Macro Lens ครับแต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า LENS ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบ manual เท่านั้นนะครับแต่วิธีการใช้งานเนี่ยไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือน LENS ทั่วไป ซึ่งความน่าสนใจก็คือเราจะต้องท้าทายกับการถ่ายวัตถุ หรือต้องมองหาสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งมีขนาดเล็กมากๆนะครับแล้วความท้าทายที่2เนี่ยก็คือการถ่ายเนี่ยมันก็ถือว่ายากและปราบเซียนกว่าการถ่ายภาพทั่วไปเยอะพอสมควรเลยครับใครอยากจะเข้าสู่ลัทธิปวดหลังนะครับก้มๆเงยๆปรับทำอยู่ตั้งนานกว่าจะชัดสักทีเนี่ยเดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันดีกว่าครับเพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นนักถ่ายภาพมือใหม่อาจจะยังไม่รู้จักเลนส์ macro นะครับซึ่งเลนส์ macro เนี่ยหมายถึงการถ่ายภาพในระยะของความใกล้เข้าใกล้วัตถุที่ทำให้เกิดภาพปรากฏบนเซ็นเซอร์หรือบนฟิล์มเนี่ยใหญ่กว่าการถ่ายภาพตามปกติครับซึ่งหลายๆคนอาจจะสับสนนะครับว่าเลนส์ macro เนี่ยจะต้องทั้งระยะโฟกัสเป็นร้อยเลยหรือเปล่า ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับมันจะเป็นเลนส์มุมกว้างเป็นเลนส์ normal หรือเป็นเลนส์ tele ก็ได้ แต่เขาดีไซน์ให้มันเข้าใกล้กว่าระยะปกติที่เลนส์ทั่วไปทำได้เนี่ยเยอะกว่าพอสมควรครับแต่ในการขายเนี่ยเลนส์ทั่วไปที่เขาขายกันอย่างเช่นเลนส์ 24-105 หรือเลนส์ 24-120 ของบางค่าย หรือแม้กระทั่งอย่างเลนส์ของ Canon 85 mm f2 Macro พวกนี้เราจะเห็นว่าจะมีคำว่า Macro แถมมาให้ ซึ่งเลนส์พวกนี้ที่มีคำว่า macro เนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นระยะของการเข้าใกล้วัตถุเพียงแค่ขนาดประมาณ1:4ครับพูดง่ายๆก็คือเข้าใกล้วัตถุได้ประมาณสัก 25% นั่นเองครับแต่หลายๆคนอาจจะไม่ได้เรียกระบบนี้ว่า macro ซะทีเดียวนะครับเขาจะเรียกกันว่า close up lens ครับก็เหมาะกับการถ่ายดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่นะครับยกตัวอย่างเช่น พวกดอกทานตะวัน ดอกดาวเรือง หรือแม้กระทั่งพวกดอกกุหลาบนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดใครที่จะไปถ่ายผึ้งตัวเล็กตัวน้อยตะมุตะมิถ่ายตั๊กแตนตัวเล็กๆนะครับอันนี้บอกให้เลยว่ามันถ่ายไม่ได้หรอกครับเพราะว่ามันยังถือว่าไกลพอสมควร กับประเภทที่2นะครับก็คือเลนส์ที่เป็นเลนส์ macro แท้ๆครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีองศาและการรับภาพเนี่ยหลากหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น 60 มิลลิเมตร 55 มิลลิเมตรหรือบางทีเป็น 180 มิลลิเมตรแล้วก็แน่นอนครับก็จะมีในฝั่งของเลนส์มุมกว้าง ซึ่งหลังๆเราจะเจอได้บ่อยขึ้นนะครับมันก็จะให้เอฟเฟกต์ของการเข้าใกล้วัตถุกับฉากหลังที่แตกต่างกันรวมไปถึง depth of field นะครับถ้าเป็นเลนส์ tele มันก็จะอยู่ห่างจากวัตถุหน่อย แต่เราจะได้อัตราส่วนขยายที่เยอะ แต่ข้อเสียเนี่ยมันก็จะมี depth of field ที่น้อยเหมือนเลนส์ tele ปกตินั่นแหละครับแต่ว่าคราวนี้พอเราเข้าไปใกล้วัตถุมากกว่าปกติเนี่ยช่วงความชัดลึกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับจากเดิมที่เราเคยคุยกันว่า F8 F11 โอ้โหจะชัดทั้งภาพนู่นนี่นั่นตอนนี้มันกลายเป็นว่ายิ่งเข้าใกล้วัตถุมากเท่าไหร่ ตัวของความชัดลึก depth of field เนี่ยมันก็จะกลายเป็นบางมากๆจนเหลือเพียงไม่กี่มิลลิเมตรนั่นเองครับนั่นหมายความว่าบางทีต่อให้เราปรับ f11 แล้วเนี่ย LENS เนี่ยมันอาจจะยังครอบคลุมความคมชัดได้ไม่มากพอ ใครที่เคยเห็นภาพในอินเทอร์เน็ตนะครับในโซเชียลที่เป็นภาพแมลงแล้วแบบเห็นลูกตาแมลงวันลูกตาแมลงปอ หรือลูกตาแมงมุมแบบขนชัดไปทั้งตัวเอ๊ะทำไมเขาถ่ายแล้วมันดูชัดเยอะๆจังเลยอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคของการถ่ายที่เราเรียกกันว่า stack image นั่นเองครับ บางคนอาจจะเรียก interval stack focus มันจะเป็นการถ่ายแล้วเปลี่ยนระยะโฟกัสไปเรื่อยๆ จากจุดที่ใกล้ที่สุดไปหาไกลที่สุด แล้วก็ใช้โปรแกรมอย่าง Photoshop นะครับทำการ blending นะครับเพื่อทำการ stack ภาพนั่นเอง มันจะเอาส่วนที่ชัดที่สุดของภาพทุกภาพมารวมกันครับทำให้ได้ปรากฏการณ์ของภาพ macro ที่ชัดมากกว่าภาพ macro ปกติ แต่สำหรับเจ้าตัวนี้ความพิเศษของเขาก็คือ เขาไม่ได้เป็นเลนส์ macro เหมือนเลนส์ macro แท้ๆทั่วไปนะครับ แต่เขาเป็นยิ่งกว่าครับ เพราะว่าเลนส์ macro แท้ๆเนี่ยเขาก็จะสตาร์ทกันอยู่ที่ประมาณสัก1ต่อ2 หรือบางทีก็เรียกว่าขยาย1ส่วน2นั่นเองครับ ก็คิดง่ายๆนะครับ ถ้าเราถ่ายรูปเหรียญบาทในระยะที่ใกล้ที่สุดเนี่ย เราจะพบว่าถ้าเราล้างฟิล์มสมัยก่อนที่มันเป็นฟิล์มใช่ไหมเราล้างฟิล์มออกมาเนี่ย เราจะสามารถเอาเหรียญบาทเนี่ยวางทับกับตัวเหรียญบาทในฟิล์มได้พอดีเป๊ะ อันนี้เราจะเรียกว่า1ต่อ1แต่ถ้า1ต่อ2เนี่ยแปลว่าภาพที่ปรากฏในฟิล์ม ขณะที่เราถ่ายใกล้ที่สุดเท่าที่จะโฟกัสได้เนี่ยมันจะมีขนาดเล็กกว่าเหรียญจริงประมาณ 50% นั่นเองครับกับง่ายๆหายไปครึ่งหนึ่งนั่นเอง แต่ในตอนยุคหลังๆเนี่ยการถ่ายภาพก็มีการพัฒนาเทคนิคแล้วก็คุณภาพมากขึ้นเพื่อนๆที่รักการถ่ายภาพก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็เลยทำให้เกิดเทคนิค stack ที่ผมเล่าให้ฟังไปตอนต้น รวมไปถึงเทคนิคของการถ่ายภาพโดยไม่ต้องไปเสียเวลา crop ซึ่งนั่นก็คือการใช้เลนส์ Ultra Macro นั่นเองครับ ซึ่ง Ultra Macro นั้นนะครับก็จะนับกันตั้งแต่ขนาดขยายนะครับ2เท่าขึ้นไป ก็พูดง่ายๆคือ2ต่อ1นั่นเองครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดใครใช้ macro จนชำนาญหรือคุ้นเคยกับการถ่ายภาพ macro และไม่งงทฤษฎีในการถ่ายภาพเนี่ยก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้ใช้งานได้ แต่มันก็จะค่อนข้างลำบาก แล้วก็ไม่เหมือนเลนส์ macro ทั่วไปเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง ราคาจัดจำหน่ายของเขาถ้าเป็นประกันศูนย์ไทยตัวแทนจำหน่ายในไทยเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 8-9,000 บาท แต่ถ้าเป็นซื้อของจีนนะครับนำเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่มีประกันศูนย์ไทยเนาะก็เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ใน description ด้านล่างไว้ให้แล้วกันนะ คราวนี้มาดูกันดีกว่าครับในตัวกล่องของตัวนี้ด้านหน้าของกล่องก็จะเป็นไดอะแฟรมเหมือนเป็นรูรับแสงนะครับข้างบนจะเขียนว่า AstrHori นะครับก็จะเขียนออกเสียงยากๆนิดนึงนะตัวด้านหลังก็จะมี QR code นะครับเป็นของช่องทางการติดต่อของแบรนด์ของเขานะครับเปิดผ้าอบออกมาจะเห็นว่ากล่องด้านข้างเนี่ยเขาจะตัดเฉียงๆมานะครับเพื่อนๆก็สามารถยกขึ้นตรงๆได้เลย ฟ้าบว้าวแบบนี้เลยครับพอออกมาแล้วจะเห็นว่า1ครับจะมีคู่มือตัวนี้นะครับ นี่ 25 มิลลิเมตร f 2.8 นะครับ 2-5 เท่า ก็คู่มือมาก็พอใช้ได้นะฮะแต่เป็นตัวหนังสือจีนนะครับ ไม่ต้องสืบอ่านไม่ออก ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นเลนส์ที่ใช้กับเซ็นเซอร์ full frame ได้ นั่นแปลว่าใช้กับเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวคูณได้เช่นเดียวกันนะครับ ปกติมันซื้อสินค้าจะมีตัวเลือกเนาะ มันจะมีตัวเลนส์ให้เลือกนะครับ ซึ่งตัวเลนส์นะครับเขาจะมีด้วยกันหลายเมาส์นะครับ มีตั้งแต่เมาส์ E ของ SONY นะครับ เมาส์ L ของ Leica แล้วก็ Panasonic นะครับ แล้วก็เมาส์ RF ของ CANON เมาส์ Z ของ NIKON และก็เมาส์ X นะครับของทางค่าย FUJI นั่นเองครับ ส่วนยี่ห้อหนึ่งเหนือจากนั้นไม่มีครับ ถัดมาครับมีแผ่นโฟมปิดอยู่ ดึงออกมาเลยนะครับ แผ่นโฟมดึงออกมา นี่ตอนนี้เราจะเห็นตัว LENS อยู่ข้างในแล้ว LENS ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าหน้าตาของเขาจะออกมาโหดุดันดุดัน หน้าตาดูแปลกๆนิดนึงนะ หัวเขาจะเล็กๆ ตัวนี้เป็นฝาครอบนะครับ ฝาครอบของเขาจะเป็นลักษณะสวมธรรมดาแต่ไม่ได้แน่นมากนะ ก็โอกาสเสี่ยงที่จะหลุดหล่นได้นะ ถ้าเดินป่าอยู่แล้วไม่ได้ระมัดระวังเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะต้องระวังนิดนึง พอดึงออกมาปั๊บจะเจอหน้า LENS ของเขานะครับจะเห็นว่าตัวหน้า LENS ของเขาเนี่ย มันจะมี LENS ขนาดเล็กอยู่ตรงกลาง เห็นไหม LENS ของเขามีการเคลือบ multi-coating เนี่ยนะ เห็นเป็นสีม่วงสีเขียวนะ ตัว LENS เนี่ยด้านหน้าไม่สามารถใส่ฟิลเตอร์ได้นะครับ แต่มีการแซะร่องเหมือนจะใส่ hood นะ เหมือนจะใส่ hood ได้ แต่ก็ปกติถ่าย macro ไม่ค่อยใส่ hood กันนะฮะ เพราะว่ามันจะถ่ายค่อนข้างใกล้มากๆ ตัววัสดุ เป็นโลหะตันๆเลยฮะ โลหะแน่นๆเลยฮะ โครงสร้างของชิ้น LENS นะครับ ข้างในนี้นะครับจะประกอบไปด้วยชิ้น LENS นะครับทั้งหมด 10 ชิ้นกับอีก 7 กลุ่มนะครับ แปลว่าไอ้10 ชิ้นเนี้ยมันจะมีบางชิ้นเกาะอยู่ด้วยกันนะครับ แต่บางชิ้นจะอยู่แยกเป็นอิสระ ถัดมาครับอัตราขยายของภาพหรือ Macro Reproduction Ratio นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 5 ต่อ 1 ครับ แปลว่าใหญ่ได้สูงสุดถึง 5 เท่าครับ ดึงออกมาปั๊บ ตัวนี้จะมีตูดของตัว LENS นี่ให้ดูเลยตูดของตัว LENS หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ข้างในจะเห็นว่าตัวฝาปิดตูด LENS ชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยม ส่วนเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยนะฮะจะอยู่เพียงแค่ประมาณ 61มิลลิเมตรตอนที่มันยังไม่ได้ยืดยาวนะครับ มันจะมีความยาวนะครับอยู่เพียงแค่ 102มิลลิเมตรหรือประมาณ 4 นิ้วนั่นเองครับ ตัวนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 474 กรัม ก็จะมีวงแหวนที่มีตัวเลข f stop กว้างสุด 2.8 น้อยสุด 16 แล้วก็จะมีขีดสีแดงๆ เล็ก ๆ ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกนะครับว่าตอนนี้เลือก f stop อะไรอยู่นะครับ ตัวนี้จะพบว่าถ้าเราหมุนไป ทางด้านซ้ายมือ มันจะยืดออกแบบนี้เลย นี่เห็นไหมมันจะยืดออกมาขนาดนี้เลย อันนี้คือระยะโฟกัสนะครับที่ 5x นะครับ ก็จะพบว่ามันยืดยาวสุดเนี่ย ตัวนี้ก็จะได้ประมาณ 174มิลลิเมตรหรือ 6.9 นิ้วครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันจะยาวขึ้น ระยะโฟกัสใกล้สุดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 113มิลลิเมตรหรือ 11เซนติเมตรนิดๆนั่นเองครับ ส่วนมุมรับภาพนะครับ ตัวนี้จะสามารถรับภาพได้ตั้งแต่ระดับ 20 องศาจนถึง 9 องศาเลยครับ ระบบการสั่นสะเทือนหรือ stabilizer ตัวนี้ไม่มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ยิง FLASH นะครับแล้วใช้ speed shutter สูงๆ ระดับเป็นร้อยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ขาตั้งกล้องจะดีที่สุดครับ เพราะว่ามันแค่โยกตัวเพียงนิดเดียวนะครับ โฟกัสหลุดเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องใช้วิธีการกำหนดไปเลยว่าจะถ่ายใกล้มากแค่ไหนหรือไกลแค่ไหนแล้วใช้วิธีเคลื่อนกล้องเข้าออกง่ายกว่าเยอะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามาว่าในเรื่องของเทคนิคการถ่ายอีกทีหนึ่ง เลนส์ตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยนะถ้าใครเป็นสาย macro นะ มันไม่เหมาะกับการเอาไปแทนกับเลนส์ macro ปกติเดี๋ยวผมเอาเลนส์ macro ทั่วไปให้ดูตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเลนส์100 macro นะครับซึ่งเป็นเลนส์100 macro USM ตัวเก่าตัวนี้จะเห็นได้ว่าเลนส์ตัวนี้จะถ่ายได้ที่อัตราขยาย1:1คือใกล้สุดได้แค่นั้นนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าตัวขนาดของเลนส์เนี่ยของทาง Canon จะดูอ้วนกว่านะครับแต่ในขณะเดียวกันด้วยความที่เป็นเลนส์ fix นะครับเพราะฉะนั้นเวลาโฟกัสเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยยืดหดอะไรกันสักเท่าไหร่เห็นไหมฮะระบบของการโฟกัสของ Canon เนี่ยจะเป็นระบบ internal focus หรือระบบโฟกัสภายในคราวนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าพอเมื่อเราเอาเลนส์ macro ธรรมดาที่เป็นเลนส์ macro มาตรฐานเนี่ยเอามาใส่กับเจ้าตัวกล้องนะครับถ้าเลนส์ตัวนี้เราไปถ่าย portrait เอาไปถ่ายวิวถ่ายอาหารหรือเราเอาไปถ่ายอย่างอื่นเนี่ยมันจะพบว่ามันโฟกัสระยะไกลสุดใกล้สุดเนี่ยได้หมดเลยนะครับไม่มีผลเลยนะครับเลนส์ normal อาจจะเข้าไปได้ไม่มากพอเข้าไปได้หน่อยหนึ่งโฟกัสไม่เข้าละแต่ตัวนี้เข้าไปได้ใกล้มากๆทำให้มันโฟกัสแล้วก็เห็นอัตราส่วนของภาพขยายค่อนข้างใหญ่อันที่2ครับก็คือ resolution ของเลนส์เนี่ยเขาให้อัตราการขยายหรือการแยกเส้นของภาพนะครับสูงกว่าเลนส์ทั่วไปมันจะให้รายละเอียดและความคมชัดที่สูงกว่าพอสมควรเลยครับ คราวนี้นะครับเราจะทำการเปลี่ยนนะครับเอาเจ้าตัวเลนส์ 2x ถึง 5x ของ AstrHori เนี่ยใส่เข้าไปซึ่งเพื่อนๆสังเกตนะครับตรงท้ายเลนส์เขาจะมี mark จุดสีแดงๆเล็กๆอยู่นะครับให้เอา mark จุดสีแดงๆเล็กๆประกบเข้ากับ mark จุดสีแดงๆของตัวกล้องเรา การใช้งานเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเลือกเอานะครับว่าจะเอาเข้าใกล้ระยะใกล้แค่ไหนประมาณสัก 2x 3x 4x นี่ก็ถือว่าใกล้มากๆนะครับถ้า 5x นะโหมันจะใกล้จนแบบคุณต้องเล็งดีๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการโฟกัสมันจะทำได้ค่อนข้างยากผมก็มีอุปกรณ์ตัวช่วยนะครับวิธีการใช้อุปกรณ์ตัวช่วยตัวนี้จะช่วยให้เราสามารถตั้งขาตั้งกล้องแล้วไอ้เจ้าตัวกล้องเนี่ยก็ใช้วิธีขยับโดยการเลื่อนเอาครับอุปกรณ์ที่ผมบอกนี่ก็คือตัวนี้นะครับเป็นรางนะครับเป็นรางสไลเดอร์โดยที่จะมีเจ้าตัวเกลียวแดงๆ2อันนี้นะครับทำการหมุนครับพอหมุนเนี่ยเราจะพบว่ามันจะค่อยๆขยับไปเทละมิลเทละมิลเข้าไปใกล้ๆแบบนี้ ในขณะเดียวกันตัวกล้องเราจะติดอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็เอาจานตัวนี้เป็นตัวหมุนล็อกนะครับก็จะช่วยให้ตัวกล้องเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปใกล้วัตถุได้ง่ายนั่นเองครับเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ ข้อดีของเจ้ารางสไลด์ตัวนี้นะครับก็คือเขาเป็นโลหะแข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถหมุนได้ค่อนข้าง smooth แล้วก็ลื่นไหลดีมากๆราคาจำหน่ายเนี่ยถ้าซื้อในไทยก็จะแพงหน่อยแต่ถ้าซื้อจากจีนเนี่ยก็ไม่แพงมากเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ในตะกร้าข้างล่างแล้วกันนะตัวนี้บอกให้เลยว่าของดีถ้าไม่มีตัวนี้ใช้เลนส์ macro สไตล์นี้ยากมากนะครับซึ่งตัวฐานเนี่ยเขาจะรับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่งแนวตั้งและฝั่งแนวนอนอันนี้เพื่อนๆก็หนีบได้ตามสะดวกพอล็อกเข้าไปแบบนี้นะครับเราก็จะทำการเซตกล้องคราวนี้เราจะพบว่าพอเมื่อเซตกล้องเสร็จคร่าวๆเนี่ยภาพจะยังไม่ชัดนะครับเราจะต้องขยับตัวเลนส์เข้าไปใกล้เจ้าตัวภาพเป็นการโฟกัสใช่ไหมครับให้หมุนไอ้ตัวเกลียวข้างบนหรือข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะครับสีแดงๆมันจะเป็นการเคลื่อนตัวกล้องเข้าไปใกล้ๆครับ เคลื่อนเข้าไปทีละน้อยๆเห็นไหมฮะ แล้วมันจะพบว่ามันหมุนละเอียดมากนะครับ ค่อยๆหมุนเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเรามองเห็นตัววัตถุนั้นนะเข้าไปใกล้จนภาพชัดก็จะได้จุดที่เราต้องการจะโฟกัสนะครับตอนนี้เราจะเริ่มทำการถ่ายนะครับที่ 2x นะครับ f 2.8 คุณภาพที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ คราวนี้นะครับลองปรับนะครับ f stop ให้แคบลงนะครับเราลองถ่ายดูครับ ตอนนี้เราได้นะครับตัวคุณภาพของภาพที่ 2x นะครับของแต่ละ f stop เป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาเพิ่มนะครับของกำลังขยายเป็นที่ 5x เลยดีกว่าครับว่าถ้าซูมไปที่ 5x ไกลสุดเนี่ยมันจะเห็นภาพออกมาเป็นอย่างไรซึ่งก็แน่นอนนะวัตถุตรงที่เราถ่ายเนี่ยถ้ามันไม่ได้ระนาบตั้งตรงรับกับตัว LENS หรือตัวเซ็นเซอร์นะ มันก็จะมีการชัดลึกเนี่ยออกมาเนี่ยค่อนข้างน้อย ผมพยายามจะโฟกัสตรงตัวได้นะครับพอเสร็จแล้วคราวนี้ผมจะลองปรับไปนะครับนี่คือระยะที่ 5x นะครับ เริ่มมาจาก 2.8 เลยครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นอัตราขยายของภาพนะครับที่แตกต่างกันนะครับทั้ง 2x 5x แล้วก็คุณภาพนะครับของความแตกต่างของแต่ละ F นะครับถ้าไม่มีไอ้เจ้ารางตัวนี้นะกับเจ้า LENS ตัวนี้นะบอกให้เลยเหนื่อยเหนื่อยแน่นอนผมอะตอนแรกไม่รู้ว่ามันต้องใช้กระรางตัวนี้นะก็เอ๊ะทำไมพอไปใช้งานจริงแล้วมันใช้ยากมากนะครับก็ต้องใช้วิธีโยงโยยงหยกขยับตัวเข้าขยับตัวออกเนี่ยถ้ามีรางตัวนี้จะใช้งานง่ายขึ้นเยอะเลย เอาละครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตัวอย่างนะครับที่ทำการถ่ายภาพด้วยเจ้าตัว LENS ตัวนี้นะครับว่าภาพที่ได้เนี่ยน่าตื่นเต้นขนาดไหนนะครับแล้วก็มีภาพอะไรที่น่าสนใจบ้างซึ่งขอบอกไว้นะว่าเราจะพยายามเลือกภาพโดยที่ไม่ได้ crop นะเพื่อให้เพื่อนๆเห็นอัตราส่วนขยายค่อนข้างที่แท้จริงแต่มันอาจจะจำไม่ได้เป๊ะๆหรอกนะว่าช็อตไหนอ่ะมันถ่ายที่กี่ x นะเพราะบางทีมันเข้าออกนิดๆหน่อยๆเพื่อองค์ประกอบภาพที่สมบูรณ์นะแต่เดี๋ยวจะมาให้ดูแล้วกันว่าคุณภาพมันเป็นประมาณไหน ก็จะถือว่าเป็นเลนส์ซูเปอร์นะหรือบางคนอาจจะเรียก Ultra Macro Lens นะครับที่ราคาไม่แพงนะสำหรับผมนะซื้อมาทำการศึกษาซื้อมาทำการถ่ายรูปเล่นนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าถ่ายด้วย f-stop กว้างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีอาการฟุ้งนะครับอยู่บ้างแต่ความน่าประทับใจของเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ที่ได้ทำการทดลองใช้มานะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือความจุกจิกงอแงเรื่องการโดนฝนเนี่ยตัวนี้สบายนะครับไปเดินป่าเที่ยวป่าเที่ยวน้ำตกถ่ายกลางฝนตัวนี้ก็ชิวๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัวนี้อย่างที่บอกนะครับคุณภาพกับราคาผมถือว่ารับได้นะครับคุณภาพของการเกิดขอบม่วงน้อยมีบ้างตรงขอบๆนะครับตรงมุมๆเลยแต่น้อยมากยิ่งใช้ F11 เนี่ยเห็นได้น้อยอาการขอบมืดก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็คุณภาพชิ้นเลนส์โดยรวมๆเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่การ flare การอะไรต่างๆมีอยู่บ้างนะครับพอสมควรตามสไตล์เลนส์จีนแต่ว่า ก็ยังถือว่าน้อยเพื่อนๆคนไหนอยากได้ภาพหรืออยากเปิดมุมมองการถ่ายภาพโลกใบจิ๋วที่น่าสนใจระดับ Ultra Macro Lens นะครับก็ฝากเจ้าตัวนี้เลยครับ AstrHori 25 mm f2.8 2x ถึง 5x เลยทีเดียวก็ลองไปหัดลองไปเล่นกันดูแล้วก็ถ้าเกิดชำนาญแล้วอะไรแล้วอยากจะซื้อรุ่นที่มันแพงกว่านี้ก็แล้วแต่แต่สำหรับผมเนี่ยคุณภาพระดับนี้ผมก็เหลือเฟือเหลือใช้เหลือกินเหลือเก็บแล้วนะก็สบายๆครับ สำหรับวันนี้นะครับผมวรชัดอุศรีแล้วก็ชาว HYPER PIXEL ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนโอกาสหน้าจะกลับมารีวิวสินค้า IT อุปกรณ์ Gadjet อะไรที่น่าสนใจอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเราสำหรับวันนี้ผมวรชัดอุศรีและเลนส์ Ultra Macro Lens ตัวนี้ของ AstrHori ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
HYPER PIXEL.